สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ล่าสุดรัฐบาลเดินหน้าการออมให้กลุ่มประชาชนที่มีอาชีพอิสระ สร้างความมั่นคงตอนวัยเกษียณ ยอดสมาชิกกองทุนออมแห่งชาติสูงกว่า 1.2 ล้านคนค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลได้กำหนดการออมเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมให้คนทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพอิสระที่มีรายได้น้อย เช่น พ่อค้าแม่ค้า ผู้รับจ้างทำงาน เกษตรกร ได้เข้าถึงการออมอย่างมีระบบ ให้มีความมั่นคงในบั้นปลายชีวิตค่ะ ซึ่งมีกองทุนออมแห่งชาติหรือกอช.เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนในช่วง1 ปีที่ผ่านมาการทำงานประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง โดยกองทุนได้ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยในการเพิ่มสมาชิก สร้างพันธมิตรกับสถาบันการเงิน และภาคเอกชน เพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องการสมัครเป็นสมาชิก และการจ่ายเงินกองทุน ที่ขณะนี้สามารถจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้มากกว่า 13,000 แห่งได้แล้ว ด้านนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการออมและครม.ได้เห็นชอบเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว โอกาสนี้จึงขอเชิญชวนให้ประชาชนที่อายุตั้งแต่ 15 ปีจนถึง 60 ปี ที่มีอาชีพอิสระ ไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม หรือนักเรียน นักศึกษา ได้สมัครเป็นสมาชิกกองทุนออมแห่งชาติ เพราะถ้าเป็นการออมในรูปแบบคุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ เช่น ถ้าส่งเงินสะสมเดือนละ 100 บาท รัฐจะสมทบให้อีก 50% ของเงินสะสม แต่ไม่เกิน 600 บาทต่อปี และจำนวนเงินสมทบจากรัฐบาลจะเพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนด เมื่ออายุครบ 60 ปี สมาชิกจะได้บำนาญรายเดือน ส่วนการส่งเงินสะสมจะต้องไม่น้อยกว่าครั้งละ 50 บาท แต่รวมกันแล้วไม่เกิน 13,200 บาทต่อปีค่ะ สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ที่ธนาคารของรัฐ คลังจังหวัดทั่วประเทศ และแอปพลิเคชัน กอช.ที่กองทุนได้จัดตั้งไว้ค่ะ จากนี้ไปอยากให้ประชาชนตื่นตัวเรื่องการออม จะออมมากออมน้อย ขอให้ได้เริ่ม จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้เห็นได้ว่าการมีเงินเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เป็นเรื่องสำคัญ รวมถึงจะช่วยสร้างหลักประกันในวัยเกษียณด้วย การออมต้องสร้างเป็นนิสัย และการออมกับกอช.
ถือว่าเป็นการออมค่อยเป็นค่อยไป ยืดหยุ่น แต่ให้ผลตอบแทนอย่างดี และมีความมั่นคง นางสาวรัชดา ดนาดิเรก ได้กล่าวไว้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารกองทุนออมแห่งชาติ หรือบำนาญให้กลุ่มประชาชน พ่อค้าแม่ค้า อาชีพอิสระ คนรับจ้างทำงาน เกษตรกร ให้มีเงินไว้ใช้ในวัยเกษียณค่ะ และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ